สวัสดีครับ ผมคุงครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์โตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับ วันนี้คุงพามารีวิวนะครับรถ แชมป์นะครับที่ทางเราดัดแปลงมาเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวอย่างเป็น pattern ให้ลูกค้าดูว่ารถแชมป์สามารถดัดแปลงเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันคันแรกครับผมซ้ายมือคันน้องเหลืองนะครับผมปิกาจูนะครับ ตัวนี้ทางเราทำเป็นแบบเพสปานะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้ครับผมเป็นแบบว่าทำมาหากินนะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้เลยฮะ เราตัวนี้เราเป็นกระจกนะครับ เปิดซ้ายขวาด้านหลังเราเป็นแบบ pop up ขึ้นนะครับ ส่วนระดับที่2นะครับ เป็นตัวนี้ครับจะเป็นตัว หล่อเท่นะครับของเราจะเป็นตัว short wheelbase นะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นแชมป์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ สังเกตนะครับคันนี้จะแตกต่างจากเพื่อน ตรงนี้นะครับแต่งเป็นแบบสไตล์ street สังเกตดูได้เลยครับล้อแม็กนะคะ ชุดแต่งด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับตกแต่งให้มันสวยงาม เราไหลหลังคาเราสามารถติดตั้งเพิ่มได้ รวมถึงด้านหลังเราสามารถติดตั้งได้เหมือนกัน เป็นแบบ street ครับ เราดัดแปลงได้ตามสภาพความต้องการของเราลำดับถัดมาครับผมเป็นตู้เย็นนะครับ สังเกตนะครับ MPC จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับขนส่งยา เราเป็นแบบนี้นะครับ เราหัวกระสือมาแล้วก็เอาตู้เย็นนะครับ วางทับลงไปเลย นะครับผม ลำดับถัดไปนะครับผมเราจะพามาดูด้านในว่าข้อแตกต่างกันระหว่างตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นหรือตัวกลางแตกต่างกันยังไงบ้าง เรามาดูปิกาจูครับผม เดี๋ยวเชิญด้านข้างเลยครับ เรามาดูในส่วนของภายในนะครับ น้องปิกาจูตัวนี้จะเป็นน้องตัวท็อปนะครับ เกียร์ออโต้ ได้รูปลักษณ์แบบนี้เลยครับ นั่งได้ 2 ที่นั่งนะครับแอร์แบ็ก2ลูก ภายในสีดำตัดสีส้ม พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะครับ เปิดปิด ไฟแบบอัตโนมือ เกียร์นะครับออโต้6 speed นะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปจะเป็นแบบว่า เปิดมาจ้ะเปิดจ้ะ pop up ขึ้นมา ภายในที่เป็นแบบนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้ จัดลงมาครับ แต่ว่าผมขอไม่ดึงลงมาแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้จะเป็น โต๊ะตั้งนะครับลากออกมาตัวนี้พื้นที่จะไม่พอ ภายในจะติดตั้งแอร์นะครับสังเกตครับมีตัวที่เป็นหม้อแปลงสำหรับตัดไฟด้วยกันไฟฟ้าลัดวงจร ไฟ จะเต็มขึ้นอยู่กับลูกค้าครับ ว่าวัตถุประสงค์ต้องการจะเอาไปทำอะไร นะครับ อันดับถัดไป ตัวนี้ครับเป็นเบสิกเลย ตัวนี้มาพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ3ด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ เราสามารถเปิดได้3ทาง สังเกตรอบที่1รอบที่2อันนี้เปิดแบบนี้นะฮะ หรือลูกค้าไม่พอใจอยากเปิดอีกข้างหนึ่ง เรียบร้อยส่วนไอ้ตัวห้อยๆอย่างนี้ครับ ถ้าลูกค้ารำคาญนะครับเราสามารถแนะนำนะครับให้สอดอย่างนี้ก่อนจะเก็บ เราก็ดึงออกมาเพื่อติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ นี่แบบนี้เลยง่ายๆ ส่วนด้านข้าง ลูกค้าสงสัยว่าจะปีนขึ้นยังไงนะครับสังเกตนะครับจับเหล็กนี่ครับผมก้าวขึ้นปุ๊บ ขึ้นได้แล้ว อยู่ที่ลูกค้าถนัดครับว่าจะซ้ายหรือจะขวาก้าวก่อนก้าวหลังแต่แน่นอนครับว่าเราก้าวคนละก้าวแน่นอน <coughs> สวยงาม ด้านบนติดแหลกหลังคาครับผม ไว้สำหรับบรรทุกของขนของ หรือจะขึ้นไปนั่งก็แล้วแต่ครับเพราะว่ามันรับน้ำหนักได้ นะครับประมาณ100กิโล ภายในตัวนี้จะเป็นตัวท็อปครับผมจะเป็นดำตัดส้มเหมือนกัน เกียร์ออโต้ครับผม ตัวนี้นะครับสังเกตได้เลยตัวนี้ติดตั้งตรงที่เป็นไฟ ตัดหมอกนะครับตัวที่ชาร์จนะครับหน้าจอนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเนาะบอกก่อนติดตั้งเพิ่ม ตัวแก้วน้ำเราก็ติดตั้งเพิ่มให้กล้องบันทึกหน้าก็ติดตั้งเพิ่มชุดตรงนี้ก็ติดตั้งเพิ่มนะครับ นี่แบบนี้เลยเป็นการสอดเข้าไปนะครับผม ลำดับถัดไปครับผม ตู้สุดท้าย เป็นตู้เย็น ทำครบวงจรครับ ตัวนี้สามารถแปลงได้ครบวงจรดัดแปลงง่าย สรีระสวย แบบนี้เลย เป็นตู้เย็นบรรจุ ได้มากมายจะไปขนอะไรก็ได้ครับยกเว้นขนคน หนาวตายก่อนครับ ปิดง่ายๆครับผม แบบนี้เลยครับเราก็ปิดเข้าไป ปึ๊บลง ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องดันสุดนะครับ เห็นสลักด้านบนมันไหมครับผมแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ปึ๊บลงมา แค่นี้ นะครับ สำหรับภายในตัวนี้นะครับ เป็นตัวเบสิกเลยครับดำล้วนๆครับผม สังเกตนะครับ ไฟการทำงานจะทำงานยังไงนะครับ นี่สวิตช์ที่เราติดตั้งขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รูปทรงสรีระจะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็คือเบสิกมากเลยครับผม เป็นมาตรฐานที่โตโยต้าจัดมาให้ รถแชมป์สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทางโตโยต้าที่ออกดีไซน์รถ Hilux Champ แบบนี้มาเพื่อตอบโจทย์ขนส่งนะครับ หรือจะใช้งานปกติแบบ street ทั่วๆไปได้หมดเลยครับ รุ่นทุกรุ่นนะครับ มีราคา มีเงื่อนไข ถ้าลูกค้าสนใจยังไงติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนครับ เบอร์ 097-919-4478 ถ้าวันนี้ข้อมูลยังไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี่ด้วย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะทำคลิปดีๆออกมาให้คุณลูกค้าอีกนะครับ แคมเปญโปรโมชั่นสนใจติดต่อได้ครับผมสวัสดีครับ